จัดชุดกับร้านน้าเบียร์ขอความร่วมมือโอนก่อนนะครับนะถ้าไม่โอนเราไม่จัดให้นะครับแล้วถามอีกคำถามหนึ่งว่าจัดชุดได้อะไรบ้างเราบอกว่าได้ทุกอย่างได้ครบแหละลูกค้าจะเอาอะไรเราให้ครบเลยรอกคันเหยื่อสายอุปกรณ์กริปสายหน้าเหยื่อพวกนี้ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ว่างานที่ลูกค้าจะไปตกอ่ะเราจะจัดให้ตรงกับงานที่จะตกอย่างเช่นงานช่อนงานชะโดงานกระพงงานกระสูบงาน ยู แอล งานปลานิลงานปลาหมองานปลาเทศงานปลาไทยงานอะไรก็แล้วแต่เราจัดให้หมดเลยนะครับอย่างชุดนี้เป็นชุดตกชะโดชุดนี้นะเบียร์ก็ทำคลิปไปหลายรอบแล้วนะนะแต่ว่าลูกค้าขอมาเราก็จัดให้อีกได้ครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับเซตนี้เป็นเซตตกชะโดนะครับคันจะเป็นตัวเวท สิบสอง ยี่สิบห้า แข็งๆเลยนะใบสัน เอ็กซ์ สาม นะครับรอกก็จะเป็นใบสัน เอ็กซ์ สาม นะครับ
ไบสัน Spider X
ใบสันอ๋อ Spider X นะครับโทษที Spider X นะสีมันจะสวยมากนะครับแล้วก็อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้คือมีคลิกเสียงนะแป๊บหนึ่งโทษทีทำไมเบรกตึงยังวะ อือหือโอเค
เบรกแน่นมาก
อ่ะ นี่นะฟังเสียง รุ่นนี้มีคลิกเสียงนะครับมีคลิกเสียงนะบอกก่อนนะครับแล้วก็นี่ดูสายหน้านะเบียร์ต่อให้แบบสวยๆเลยนะครับต่อให้เลยนะและและคำถามคำถามหนึ่งก็คือว่าต่อช็อคยาวแค่ไหนยาวแค่เนี้ยเนี่ยไม่ให้มันไม่ให้มันเข้าไปข้างในรอกอ่ะเนี่ยยาวอย่างเงี้ยเลยไม่ต้องให้มันเข้าไปในรอกอ่ะโอเคไหม จะต่อคืบหนึ่งก็ได้จะต่อฟุตหนึ่งจะต่อเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไม่ต้องให้มันเข้าไปในรอกพอเวลาเราเก็บเนี่ยไอตัวช็อคเนี่ยมันไปชนชนกับตัวเกียร์ ชนกับตัวเกียร์ตัวเนี้ย แล้วมันจะทำให้มีปัญหาเวลาใช้งานนะเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องต่อให้มันเข้าไปต่อแค่นี้พอนะครับ อ่ะมาดูกันสิว่าเซตนี้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ลูกค้าจ่ายมา สามพัน นะแต่สิ่งที่ลูกค้าจะได้กลับไปคือรอกราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทคันราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอีกเช่นกันนะครับแล้วก็มีค่าจะส่งอีกหนึ่งร้อยบาทนะเพราะว่าคันมันเป็นท่อนเดียว สิบสอง ยี่สิบห้า มันแข็งเราส่งท่อนเดียวใส่ท่อ พี วี ซี นะครับนะต่อมาเป็นสาย พี อี เบอร์สามสำหรับตกชะโดนะถักสี่ตัวนี้เก้าสิบบาทสายหน้าห้าสิบปอนด์ตัวนี้หกสิบห้าบาท อ่า spinner spinnerbait นะฮะ spinnerbait ก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะตัวนี้บอกเลยว่าโรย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 ได้กินแน่นอนนะครับตีในในพวกอ่าดงหญ้าดงป่าตีได้หมดนะครับโรยโรยได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้อ่ากบไม้ทรงหยดน้ำนะครับหนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราทำโปรอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวนี้จะหมดแล้วนะแล้วก็อ่ามาคอหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทปลายางสามตัวพร้อมตัวเบ็ดหกโอนะครับแล้วก็กิ๊บ บี พี โอ สามสิบบาทเป็นกิ๊บเบอร์เบอร์สองนะเป็นกิ๊บเบอร์สอง สามสิบบาทนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ลูกค้าเห็นนะครับจ่ายมาแค่ สามพัน บาทรวมส่งให้เรียบร้อยแล้วครับนะครับจัดชุดกันที่ร้านเราบริการเต็มที่นะครับสินค้ามีปัญหาเราดูแลหลังการขายให้ด้วยนะนะครับแต่ว่าถ้าไม่โอนก่อนเราก็ไม่จัดนะครับถ้าแบบเข้ามาขอดงขอดูแบบดูนั่นดูนี่เดี๋ยวผมไปเก็บเงินก่อนเดี๋ยวผมไปถามแม่ถามพ่อก่อนแล้วแต่ไปถามให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาถามน้าเบียร์ก็ได้นะครับนะก็ขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับผมเดี๋ยวลงคาถาให้ก่อนนะ หมาน
ถึงกับกล้องสะเทือน